อยากขายของกิน วันนี้ต้องทำคอนเทนต์ยังไงนะคะสำหรับสายไลฟ์สดหรือว่าเป็นสายทำคลิปหรือสายโพสต์นะคะทำยังไงให้รู้สึกยั่วยวนทำยังไงให้รู้สึกว่าเขาอยากกิน การใช้จัดแสงลงในภาพนะคะ คุณไม่จำเป็นจะต้องเก่งมาแต่กำเนิดนะคะ คุณไปดูใน Google ได้ว่าใน Shutterstock การถ่ายภาพด้วยแสงสีเหลือง แสงขาว แสงนวลอะไรแบบนี้เนี่ย มันช่วยให้คุณเนี่ยสามารถจัดองค์ประกอบของสินค้าคุณให้น่ากินน่าอร่อยแบบไหน หรือถ้าคุณยิ่งทำคลิปได้นะคะ คุณกินเลยค่ะ ยิ่งความเข็ดฟันของพริกของมะม่วงของเครื่องเคียงเนี่ยมันซีดเข้าปากคุณมากเท่าไหร่ ตาที่มามองเห็นคุณก็จะย่อมรู้สึกว่าแบบ ถ้าพูดถึงมะม่วงเปรี้ยวนี่ เปรี้ยวถึงหูเลยค่ะ อะไรแบบนี้มันจะทำให้คุณรู้สึกว่า เอ้ย คุณอาจจะเริ่มต้นด้วยความรู้สึกที่เขินๆหน่อย แต่คุณกินไปเรื่อยๆค่ะ กินโชว์ไปเรื่อยๆ คุณดูอย่างตัวอย่างคุณพิมรี่พายนะคะ ที่เขาขายเนี่ยเขาเอามาส้มตำเลย น้ำพริกปลาร้าแม่พิมพ์ น้ำปลาร้าแม่พิมพ์เนี่ยเขาตำแล้วก็ซดให้ดูเลย หรือจะเป็นบางฮาซันที่เขาขายอาหารทะเลแล้วมีชื่อเสียง แล้วสามารถแบบไปสอนคนอื่นได้ Facebook เชิญตัวไป เพราะเขาเล่าเรื่องราว story แล้วก็จี วันนั้นดูจีปลาหมึกให้ดูเลยนี่น้ำลายสอออกปากเลยนะคะเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราพูดถึงอาหาร หมดยุคแล้วค่ะ ที่จะโพสแห้งๆแล้วคิดว่าเดี๋ยวก็มีคนมาซื้อน้ำพริก เราต้องทำรูปให้มันน่ากิน เราต้องทำหรือถ้าเกิดของเราเราไม่ได้จับตัวมันนะคะเราแต่งตัวสิ เราใส่เสื้อผ้าหน้าผมใส่วงใส่วิกแล้วมาถือมันใหม่ ทำให้มันรู้สึกว่า กินสิจ๊ะอะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้เกิดดวงตา ดวงตาของลูกค้ายิ่งมาเห็นคุณมากเท่าไหร่ โอกาสที่เงินจะวิ่งเข้ากระเป๋าคุณก็มากเท่านั้น ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนะคะ ลองนำเทคนิคนี้ไปปรับปรุงกับสินค้าของคุณดู ใส่แล้ว present มัน ใส่แล้วบอกมันว่า เออ ฉันดียังไง หรือการโพสต์รูป เราลองเป็นสี monotone แบบนึง สีที่ทำให้รู้สึกถึงอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง ดึง inner ของลูกค้าออกมาให้ได้ ดวงตาเห็นเมื่อไหร่ ดวงใจจะเปิดเมื่อนั้น แล้วเงินก็จะเข้ากระเป๋าด้วยจ้า โค้ชหมวยนะคะ partner ธุรกิจที่ดีที่สุดของคุณ แล้วจะเอาเคล็ดลับการทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ มาให้คุณเรื่อยๆ เพื่อให้คุณ up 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 ธุรกิจไปด้วยกันค่ะ หวังว่านะคะคลิปนี้จะทำให้คุณได้ประโยชน์และสามารถโตธุรกิจไปด้วยกันไม่มากก็น้อยค่ะ